ให้ดูที่เชือกเย็บปากกระสอบนะครับ ด้านหนึ่งจะมีเส้นเดียวแบบนี้นะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งจะมีหลายเส้นนะครับ แบบนี้นะครับ สำหรับวิธีการตัดเชือกนะครับ ให้หันด้านที่มีเชือกเส้นเดียวนะครับ เข้าหาตัวเรานะครับ แล้วให้ตัดมุมด้านขวามือนะครับสำหรับวิธีการตัดนะครับ ให้ตัดด้านที่มีเชือกหลายเส้นนะครับ โดยนะครับ ใช้มีดหรือกรรไกรนะครับ ตัด บริเวณช่องตรงนี้นะครับ คือตรงนี้นะครับ แบบนี้นะครับ เมื่อตัดขาดแล้วนะครับ ด้านนี้ก็ดึงเอาเชือกเส้นยาวตรงนี้นะครับ ส่วนด้านที่มีเชือกเส้นเดียวก็ ดึงเอาเชือกเส้นนี้นะครับ ดึงออกจากกันแบบนี้ได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ ส่วนด้านในนะครับถุงพลาสติกแบบนี้นะครับ ใช้มีดหรือกรรไกรนะครับ กรีดบริเวณตรงที่ ซีลร้อนไว้นะครับ จากนั้นก็ดึงแบบนี้ได้เลยนะครับ ง่ายๆ สำหรับวิธีแกะเชือกกระสอบก็มีเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ